สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน เช้านี้กูรูก็จะพามาชมหน่อไม้แล้วก็ผักในสวนนะคะ หน่อไม้ของเรากูรูกินจนไม่อยากจะกินเลยนะคะ มันขึ้นเยอะขึ้นบ่อย ตัดแล้วตัดอีกนะคะ เอาไปทำหน่อไม้ถุง เอาไปทำหน่อไม้ดอง มันก็ยังขึ้นให้เรากินไม่หวาดไม่ไหวนะคะทุกคน นี่ค่ะ มีแต่หน่อสวยๆนะคะ อันนี้คือไผ่ซางหม่นนะคะ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกเนี่ย มันจะหอมหอมนะคะ รสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นหน่อซางหม่นนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม อันนี้ที่เราตัดไปดูสิคะ เยอะแยะไปหมด นี่ค่ะ มันขึ้นให้กินตลอดเลยนะคะ จะว่าขึ้นทั้งปีก็ได้นะคะ หน่อไม้ของเราอะ่ะ เพราะเรารดน้ำมันเนาะ ตอนที่หน้าแล้งนะคะ กูรูก็จะล้างผักล้างอะไรลงตรงนี้เนาะ เนี่ยช่วงหน้าแล้งนะคะ ทีนี้หน่อไม้มันก็ขึ้นตลอดทั้งปีนะคะ มีแต่หน่อสวยๆ โอ้โห วันก่อนกูรูก็เอาแถวนี้ไปต้มจิ้มน้ำพริก ทั้งเอาไปผัดอะไรอย่างเงี้ย มันกำลังขึ้นก็มีนะคะทุกคน เนี่ย ตัดแล้วตัดอีกมันก็มีให้เรานะคะ แล้วก็จะพาชม ชมหน่อไม้แล้วก็ชมผักกาดขิวของเรานะ มีทั้งผักกาดขิวผักกาดขาวโบราณปนกันอยู่นะคะทุกคน วันนี้กูรูก็จะมาเอาไปดองนะคะ อันนี้ดอกแล้วเป็นผักโบราณของเรา เราเด็ดยอดมันไปกินแล้วแต่มันก็แตกยอดแตกดอกออกมานะคะพี่น้อง สวยงามไหมคะ อันนี้มะเขือพวงขมนะคะพี่น้อง มะแข้งขมเนาะ มะแข้งขมหรือว่ามะเขือพวงขมนะคะทุกคน เอากินกับน้ำพริก กินกับลาบ กินกับอะไรก็ได้นะคะ มันก็ขมอร่อย ขมๆ หวานๆ เนาะ อันนี้วันก่อนกูรูก็ถอนไปทำผักดอง ก็ขายได้หลายบาทแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะทำอีกนะคะ ผักหน้าฝนก็สวยงามนะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ กูรูจะเก็บผักก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ เช้านี้ก็จะถ่ายคลิปแต่บริเวณนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ